เพื่อนเพียงหนึ่งซึ่งมีไมตรีจิต ดีกว่ามิตรคบเล่นเป็นไหนไหน คนเดียวซื่อถือธรรมประจำใจ ดีกว่าเพื่อนชั่วโฉดนับโกดพัน วันนี้ครูเก๋ขึ้นต้นด้วยคำกรอน ไม่ได้แต่งเองหรอกนะคะ อ่านมาจากหนังสืออีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับขงเบ้ง ถ้าใครเคยอ่านหนังสือสามก๊กก็คงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี เกี่ยวกับเรื่องที่เขาได้ออกมาให้แง่คิด เรื่องของคนห้าประเภท ที่เราไม่ควรจะคบไว้เป็นมิตร และก็ไม่ควรที่จะสนิทสนมด้วยค่ะ ขงเบ้งคือคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในวรรณกรรมสามก๊ก ความฉลาดของเขาเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก และในตำราพิชัยยุทธของขงเบ้ง เขาได้เขียนเอาไว้ถึงคนห้าประเภทที่เราไม่ควรคบ หรือไม่ควรที่จะมีไว้ใกล้ตัว เขาเรียกคนเหล่านี้ว่าคนห้าชั่ว ซึ่งคนเหล่านี้เป็นคนชั่วที่มีความเจ้าเล่ห์ หาความจริงใจไม่ได้ ไม่มีความซื่อสัตย์ ไร้ศีลธรรม เราจึงควรที่จะอยู่ห่าง และก็ไม่ควรที่จะคบค้าสมาคมด้วยค่ะ หากคบไว้อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เราในภายหลัง ลองดูนะคะ ว่าตำราพิชัยยุทธตั้งแต่สมัยไหนต่อไหน ยังจะนำมาใช้กับปัจจุบันได้อยู่หรือเปล่า คนประเภทที่หนึ่งคือคนที่คอยเรียกร้องความสนใจค่ะ คนประเภทนี้จะชอบทำพฤติกรรมแปลกแตกต่างออกไปจากขนบธรรมเนียมที่สังคมวางเอาไว้ เพื่อสร้างความโดดเด่น แต่เป็นความโดดเด่นในทางที่ไม่ดีนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นหันมามอง หันมาสนใจ บางครั้งอาจจะใช้วิธีการสร้างความรุนแรง หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมค่ะ ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็จะทำให้คนหันมาสนใจได้มากกว่าที่จะสร้างความดีนั่นเองค่ะ คนประเภทนี้ถ้าคุณรู้จักถอยออกมาให้ห่างเลยนะคะ เพราะสักวันหนึ่งคุณเองอาจจะเป็นคนที่เขาสร้างความเดือดร้อนให้ค่ะ คนประเภทที่สอง สร้างเรื่องเกินจริง คนที่ชอบสร้างเรื่องที่เกินความเป็นจริงไปมาก อาจจะเป็นคนแต่งเติมเสริมแต่งเรื่องเข้ามาเอง และก็เผยแพร่เรื่องนั้นออกไปเพื่อให้คนอื่นเข้าใจผิด บางครั้งจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตขึ้นมา และเป็นคนที่ไม่ควรคบไว้มากที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นการบอกเล่าปากต่อปาก และเป็นความที่บอกในเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือ บางครั้งมันถูกบิดเบือน ถูกแต่งเติมเพิ่มเข้ามา และทุกครั้งที่เล่าเรื่อง หากเราได้ยินเราก็ไม่ควรที่จะเชื่อทันที ยิ่งรู้ว่าเป็นคนแบบนี้ เราจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลซะก่อน ไม่ใช่พอได้ยินได้ฟังมาก็จะเอาไปเผยแพร่ต่อ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบสร้างเรื่องเกินจริง คุณเองก็ต้องระวังให้มากค่ะ คนประเภทที่สาม คนที่ชอบแบ่งพรรคแบ่งพวก เขามักจะหาพรรคพวก มักจะแบ่งกลุ่ม และก็ชอบหาวิธีใส่ร้ายป้ายสีฝั่งที่ไม่ได้อยู่ทางตัวเอง หรือว่าฝ่ายตรงข้าม หรือว่าคนอื่นที่อยู่นอกกลุ่มตัวเอง เพื่อจะให้คนเหล่านั้นดูไม่ดีในสายตาคนอื่น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการทำลาย แล้วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองตลอดเวลานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ คนที่คอยแต่ประจบสอพลอ คนที่มีนิสัยแบบนี้จะคอยเอาใจเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ หรือแม้กระทั่งบางครั้ง เขาก็เลือกที่จะติดต่อกับศัตรู ซึ่งแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ เขายอมที่จะทำทุกอย่าง บางครั้งเมื่อจับได้ เขาก็จะเอาตัวรอด ซึ่งคนแบบนี้ไม่มีความจริงใจ ถ้าใครที่ไม่มีผลประโยชน์ด้วย เขาก็จะไม่สนใจอะไรเลย ดังนั้นคุณจะต้องไม่คบคนแบบนี้นะคะ เพราะอันตรายอย่างยิ่งค่ะ ปิดท้ายด้วยคนประเภทที่ห้า คนที่คอยแต่จะจับผิดคนอื่นตลอดเวลา คนที่คอยจะหาเรื่องยุยงคนอื่น ให้คนอื่นเข้าใจผิด หรือให้คนอื่นมีปัญหากัน คนลักษณะแบบนี้จะชอบทำความผิดของคนอื่นให้จากเรื่องเล็ก กลายเป็นเรื่องใหญ่ สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้น แต่ความผิดของตัวเองนั้นกลับไม่เคยมองเห็นเลยสักครั้ง และความผิดของตัวเองก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ดังนั้นนะคะ ขงเบ้งเขาก็เลยได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉลาดแต่เข้าข้างคนผิดชีวิตก็บัดซบ ฉลาดเรื่องเข้ากับใครไม่ได้ ชีวิตก็ไร้ประโยชน์ ฉลาดแต่ขาดคุณธรรมก็ไม่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นการที่เราจะคบใคร เราจะต้องพิจารณาดูให้ดีซะก่อน ว่าเขาคนนั้นเหมาะสมที่เราจะผูกมิตรด้วยหรือเปล่า เราไว้ใจได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีคนประเภทหนึ่งในห้าที่ได้พูดมา คุณไม่ควรเข้าใกล้ ไม่ควรสนิทสนมด้วย ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดปัญหาตามมานั่นเองค่ะ ครูเก๋ต้องขอขอบคุณที่มาจากคุณ เอส เอ เอ็ม เค โอ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เขาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ เราก็ต้องให้เครดิตเขาด้วย เพราะจริงๆแล้วครูเก๋ไม่ได้อ่านเจอจากในหนังสือ แต่ว่าเขาน่าจะอ่านหนังสือแล้วก็เอามาสรุปไว้อีกทีนึงค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนที่ชื่นชอบช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน เอาไว้วันไหนถ้าครูเก๋มีโอกาสได้อ่านข้อมูลดีๆ จะเอามาเล่าหรือมาฝากให้กับทุกคนฟังแบบนี้สม่ำเสมอนะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ